แต่ว่าพลังงานทางเลือกเองก็มีประโยชน์กับคนที่มีฐานะยากจนด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างพลังงานลมที่เราเห็นกังหันแบบนี้นะคะที่ประเทศเวียดนามเอง กรุงฮานอยนะคะมีชุมชนแออัดค่ะ ที่เขาคิดค้นกังหันลมแบบพิเศษ ซึ่งก็ทำให้คนที่มีรายได้ไม่มากนัก ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ชุมชนแออัดตามแนวแม่น้ำแดงในกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม ใช้กังหันลมที่ทำจากกะละมังในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองในชุมชน ด้วยความช่วยเหลือจากนักวิชาการในการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าที่ง่ายและสะดวกต่อการใช้งานและการบำรุงรักษา กังหันลมนี้สามารถทำงานได้ด้วยความเร็วลมเพียงแค่ 40 เมตรต่อวินาที และใช้มอเตอร์จากปรินเตอร์เก่าที่เสียแล้วเป็นตัวปั่นไฟ มาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ และสามารถทำให้หลอดไฟ LED ขนาด 9 วัตต์สามารถทำงานได้ทันที แม้ชุมชนนี้จะตั้งอยู่ห่างจากศูนย์กลางธุรกิจของฮานอยเพียง 5 กิโลเมตร แต่ด้วยความที่เป็นหมู่บ้านลอยน้ำทำให้ประสบปัญหาเรื่องระบบสายไฟ เดิมบ้านแต่ละหลังจะต้องเสียค่าไฟเฉลี่ยตกเดือนละ 200,000 ดองหรือประมาณ 315 บาท แต่ทุกวันนี้มีไฟฟ้าใช้มากขึ้นโดยไม่ต้องเสียสตางค์
Thắp sáng cho gia đình là một vài tiếng đồng hồ, tuy nó chỉ là một vài tiếng.
คุณพ่อลูกสองรายนี้บอกว่าครอบครัวของเขาหาเช้ากินค่ำ มีสมาชิก 4 คน และมีรายได้เพียงวันละ 100,000 ดอง หรือประมาณ 158 บาทเท่านั้น เขาและเพื่อนบ้านรู้สึกขอบคุณโครงการนี้เป็นอย่างมาก เพราะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และสามารถใช้ชีวิตยามค่ำคืนได้อย่างมีความสุข โครงการนี้เป็นงานวิจัยของเลอวูควง นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสถาปัตยกรรมฮานอย ที่ได้รับรางวัลด้านการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักก็เพื่อช่วยเหลือชุมชนยากจน และกำลังมองหาแหล่งเงินทุนเพื่อขยายโครงการเพิ่มเติม
Đây là một cái dự án mang ý nghĩa xã hội rất là lớn và chúng tôi muốn
กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนามระบุว่าปัจจุบันเวียดนามสามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด
hỗ trợ cho.
จากลมและแสงอาทิตย์ได้เพียง 140 เมกะวัตต์ คิดเป็นสัดส่วนเพียงแค่ 2% ของความต้องการใช้งานทั้งประเทศ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางการเวียดนามได้ทำข้อตกลงกับ GE หรือ General Electric จากเกาหลีใต้ เพื่อพัฒนาโครงการไฟฟ้าพลังงานลมให้ได้มากกว่า 1,000 เมกะวัตต์สำหรับการใช้งานใน 1,800,000 ครัวเรือนในอีก 9 ปีข้างหน้า Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมของพลังงานทางเลือกอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่ามีแนวคิดที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้จริง แถมยังช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยในพื้นที่ห่างไกลอย่างที่กรุงฮานอยได้อีกด้วยนะคะ